เป็นเด็กหกขวบนะครับ ไม่รออย่าว่า ออกมาวิบวับวิบวับ
หกขวบที่มีความสามารถทางด้านดนตรีไทยและการแสดงลิเกครับ
หวังให้แฟนคลับขำขัน มันละขึ้นค้างเกยท่า ใครจะมาเมียงมองแต่ไม่ตาและไว้ชลาอ่านยันยา ไม่ต้องไม่แต่งงาน ไม่นำมาการคนหล่อ
ลำครับ ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์อัจฉริยะวัยหกขวบครับที่มีความสามารถทางด้านดนตรีไทยและแสดงลิเกร้องเล่นเต้นรำครับ ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับกับน้องเอ็นดู
คนไม่ได้ค่ะ เกิดเหตุการณ์แล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอันใด
ตอนนี้
เป็นเรื่องจริงเหรอนี่
ยิงพระเจ้าค่ะ
หากเป็นเช่นนั้น เราจะไม่อยู่ช้า เจ้าพี่ไหมคะ เจ้าพี่
เออชอบถัดมาเอ็นดูไทยเดินเข้ามา
ผมเริ่มให้จับครั้งแรกตีกลองนะครับประมาณหนึ่งขวบแปดเดือนครับหนึ่งขวบแปดเดือนนี่ตีกลองประกอบการแสดงลิเกนะครับประกอบการแสดงลิเกแล้วก็มาเป็นตีกลองโหมโรงนะครับตีมาจนเรื่อยๆจนถึงสามขวบตีของวงของมอญแล้วก็ของไทยพอพอฝึกปุ๊บได้ประมาณ สองสาม เดือนก็เห็นแววฝีมือห้าขวบครับสี่ขวบกว่าฝึกระนาดเอก ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับฝึกฝนประมาณสองชั่วโมงก่อนช่วงเช้านะครับก่อนไปโรงเรียนเขาเรียกว่าวิธีการไล่ระนาดนะครับจนครบสองชั่วโมงไม่หยุดสักวินาทีเดียวนะฝึกฝนหนักตีจากช้าไปไวขึ้นเรื่อยเรื่อยๆจนครบสองชั่วโมงแล้วก็หยุด
ทางด้านดนตรีไทยและแสดงลิเกร้องเล่นเต้นรำครับ
นะครับ ก็จนมาถึงปัจจุบันก็หกขวบฝึกฝนท่านด้านการแสดงลิเกอีกก็เอาน้องแสดงเป็นตัวโจ๊กตัวตลกของคณะ
ไทยและการแสดงลิเกครับ
เป็นเด็กหกขวบนะครับ ไม่รออย่าว่า ออกมาวิบวับวิบวับหวังให้แฟนคลับขำขัน มันละขึ้นค้างเกยท่า ใครจะมาเมียงมองแต่ไม่ตาและไว้ชลาอ่านยันยา ไม่ต้องไม่แต่งงาน ไม่นำมาการคนหล่อ